คำปลอบประโลมจิตวิญญาณ ที่รัก อีกครั้งที่ขอให้ทุกคนได้รับคำแนะนำให้อ่านถ้อยคำเหล่านี้เพื่อก้าวไปสู่ตลอดการเดินทางแห่งจิตวิญญาณของคุณ พวกเราส่วนใหญ่ทุกคนเป็นผู้รอดชีวิตจากความบอบช้ำทางจิตใจในวัยเด็กการล่วงละเมิดทางเพศความหวาดกลัวทั้งทางร่างกายและจิตใจจากครอบครัวเพื่อนและสิ่งที่เราเรียกว่าเพื่อนของครอบครัว ไม่ต้องพูดถึงการใช้ภาพลวงตาอันลวงตาของสังคมในทางที่ผิดต่อสิ่งที่เรียกว่าความเป็นจริง มีผู้คนมากมายที่กำลังประสบกับความโหดร้ายแบบเดียวกันนี้ในเวลานี้ หลายคนกำลังเฝ้าดูพวกเราลุกขึ้นสู่ตัวตนที่แท้จริงของเรา เราเป็นตัวอย่างอันศักดิ์สิทธิ์ของแสงสว่างและความรักที่พวกเขาสามารถติดตามและออกจากสงครามวิญญาณของแต่ละคนได้ เราต้องเป็นแบบอย่างของแสงสว่างแห่งความรักอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีชีวิตและเปี่ยมด้วยความรักให้พวกเขาติดตาม เพื่อติดตามจนกว่าพวกเขาจะพบเส้นทางการเดินทางแห่งจิตวิญญาณที่ส่องสว่างของตัวเขาเองเช่นกันเพื่อพวกเขาจะได้ทำลายโครงสร้างของคำสอนที่เป็นเท็จที่ถูกป้อนโดยผู้นำสังคมและระบบการศึกษาที่ได้รับคำสั่งจากพวกเขาต่อไป ศาสนาของมนุษย์ตอนนี้เริ่มแสดงให้เห็นข้อบกพร่องอันใหญ่หลวงภายในเรื่องราวที่เขียนใหม่อย่างต่อเนื่อง ความเท็จมากมายโรยด้วยความจริงเพียงพอที่จะทำให้ผู้ติดตามเกิดความสงสัย เราจะต้องเป็นตัวอย่าง เป็นครูแห่งตัวอย่าง แก่ผู้ที่ขึ้นมาและออกจากม่านหมอกที่ถูกบังคับอย่างที่เป็นอยู่ แต่จุดมุ่งเน้นของเราในท้ายที่สุดจะต้องอยู่ที่แสงสว่างภายในของเราความรักภายในตัวของเราเอง มุ่งความสนใจอย่างลึกซึ้งจนยังคงขยายและเผยให้เห็นความมืดที่แฝงตัวอยู่ในและรอบๆผู้ที่เราได้รับการนำทางเช่นเดียวกับผู้ที่ได้รับการนำทางมาหาเรา เราจะต้องเป็นตัวแทนที่บริสุทธิ์ที่สุดของความจริงส่วนบุคคลของเรา การทำเช่นนี้เพื่อดึงดูดผู้ที่ปรารถนาจะลุกขึ้นและออกจากนรกบุคคลเดียวกันที่เราได้ลุกขึ้นและออกจาก ฉันรักคุณทุกคนเหมือนที่ฉันรักตัวเอง โดยไม่มีเงื่อนไข ปลอบประโลมจิตวิญญาณ